ชอบความดิบของหนังถ้าจุดที่ชอบที่สุดคือความดิบแบบก็คือตีกันก็ตีกันเลยแบบไม่มันคือแบบชีวิตจริงๆอ่ะใช่แล้วก็สิ่งที่ชอบก็คือนักแสดงนักแสดงแบบสุดมากแบบเด็กเด็กคนที่เล่นเป็นตัวเอกก็คือแสดงดีแล้วก็มีนักแสดงก็จะ อ่าใช่ชอบนักแสดงเป็นการส่วนตัวด้วยแหละแบบเขาชอบบีบีอ่ะคนที่เล่นเป็นฮายันอ่ะ
อืม
เออแบบเรื่องนี้เหมือนน่าจะเป็นเรื่องแรกที่เขาเล่นมั้งแล้วก็ทำได้ดีมาก
ถ้าเป็นหนังอะเรื่องแรกแต่ว่าจริงๆมันมีซีรีส์ด้วย
อืม อืมใช่
อยู่ใน Disney Plus ชื่ออะไรไม่นะตอนเนี้ยบีบีมีหนังหนึ่งเรื่องซีรีส์หนึ่งเรื่อง
เออใช่
ฉายพร้อมกัน ใช่
อืมบรรยากาศในหนังก็ดีอะ setting อะไรดีคือแบบว่าส่วนตัวเป็นคนชอบหนังที่ภาพมันดูแบบมืดๆอยู่แล้วอะ feel แบบ cinema หน่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะว่าเออชอบบรรยากาศในหนังส่วนเรื่องบทก็ไปสุดดีนะสุดแต่ส่วนตัวคือยังรู้สึกว่ามันยังไม่สุดขนาดนั้นรู้สึกเหมือนมันยังสามารถไปสุดกว่านี้ได้แต่ว่าก็คิดว่าชีวิตคนเราคงไม่ต้องสุดขนาดนั้นมั้ง <laughs> ก็เลยคิดว่าบทก็ดีอยู่ อืม
เรารู้สึกว่ามันคือหนัง film noir เนาะถ้าว่าจริงๆด้วยตัวหนังอะมันคือ film noir เว้ย มันคือหนังเทาๆอะคือมันไม่ได้มีตัวละครไหนที่ดีหรือเลวขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วโดยระหว่างที่เรื่องดำเนินไปอะ
อืม อืม
ทีเนี้ย เราว่ามันน่าสนใจ มากๆก็คืออย่างแรกคือเราว่ามันไม่ได้มีหนัง film noir ให้อย่างเงี้ย ที่เข้มข้นขนาดนี้ให้ดูนานแล้วแล้วเรื่องนี้แม่งดันเป็นของเกาหลีอีกอะไรเงี้ย ทีเนี้ยด้วยชื่อเรื่องของมันคือ Hopeless ซึ่งมันเหมือนแบบไร้ความหวังหมดสิ้นหนทางอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
เออสถานการณ์ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะเป็นอีก feel หนึ่งเว้ย <laughs> หมายถึงว่าชื่อเรื่องคือแบบอีกแบบนึงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกปัญหามีทางออก
ใช่ใช่
แต่จะแบบทางออกอันเนี้ยจะดีหรือไม่ดีจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอันนั้นอีกเรื่องนึง
ใช่ อืม
แล้วส่วนตัวนี่รู้สึกว่า situation ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องเนาะ กับหลายๆอย่างอ่ะ เอาจริงมันตึงเว้ยเรื่องเนี้ย แม่งตึงมาก ส่วนตัวรู้สึกแบบหนังมันหนักเว้ย
อืมใช่มันเป็นประเด็นน่าอึดอัดหนักอึ้งแบบ
อืม
แล้วมันไม่มีจุดผ่อนคลายอะในเรื่องคือรู้สึกมันแบบไม่มีเลยนะจุดที่แบบมาชิลๆมาผ่อนคลายอะ <laughs> ไม่มีหนักทั้งเรื่องเลย
ใช่มันหนักตั้งแต่ต้นยันจบ
อืม
ก็คือมันไต่ระดับความหนักของเรื่องด้วยไงประเด็นน่ะ
อืมใช่
คือนั่นแหละแต่สิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างจะเป็นเมสเซจที่แสดงออกมาชัดเจนอ่ะก็คือปัญหาอันไหนก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วแม่งเริ่มต้นที่ครอบครัวเว้ย
จริงทุกคนมาจากสิ่งเดียวกัน
เรื่องนี้แม่งชัดมากนะ
อืม
ทั้งฝั่งของตัวละครเด็กเนาะ แล้วก็ตัวละครที่ซงจุงกิเป็นคนเล่นอ่ะ
อืม
มันคือปัญหามันคือจุดเริ่มต้นความรุนแรงอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยมันเริ่มต้นจากครอบครัวเว้ย
อืมใช่
เออ ปัญหาครอบครัวแม่งเรื่องใหญ่จริงคือมันเหมือนแบบไม่ว่าในพื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยหรือสังคมรอบๆตรงนั้นมันจะเป็นยังไงอะแต่ถ้าครอบครัวแม่งเหี้ยตั้งแต่แรกอะทุกอย่างแม่งพังจริงเว้ย เหมือนกับที่ไอ้ตัวละครเด็กอะ แล้วก็จำชื่อมันไม่ได้ขนาดนั้นเนาะกับวิธีการในการที่มันจะแก้ปัญหาในหลายๆครั้งอะตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องที่เราเห็นน่ะวิธีการที่มัน
อืม
มันมองว่าโอเคมันมีปัญหาอย่างงี้แล้วมันจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่มันได้เรียนรู้อะมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องขนาดนั้น
อืมใช่
แบบเหมือนแบบมันก็เรียนรู้จากตัวละครที่แบบซงจุงกิมันสอนอีกทีนึงด้วยอะไรอย่างงี้เนาะแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวละครที่ซงจุงกิมันเล่นมันมีวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องอีกเหมือนกันอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ดูไปแล้วมันอึดอัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็กลัวว่าตัวละครมันจะไปไกลเกินกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่นี่ว่าตัวซงจุงกิตัวละครที่ซงจุงกิเล่นเหมือนก็รู้อยู่นะว่าแบบเอออย่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ยพยายาม ห้ามอยู่
คือส่วนหนึ่งอะที่มันเกิดที่ดำเนินไปเรื่อยๆคือ นี่มองว่าตัวละครซงจุงกิอะมันคงรู้สึกแหละว่าไอ้ตัวเด็กอะมันมีรูปแบบของสภาพแวดล้อมที่คล้ายกับตัวเองในอดีต
อืมใช่
แบบที่บ้านไม่โอเคอะไรเงี้ยอย่างน้อยถ้ามันมาอยู่ในตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็ยังแบบ ดูน่าจะมีความสุขดูน่าจะแบบได้มีโอกาสที่มากกว่าณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับที่มันจะมี dialogue ตอนที่มันบอกว่าก็นายก็เลือกเอาละกันว่าจะกลับไปไหมถ้ากลับไปตรงนั้นก็คืออนาคตของนายอะไรเงี้ย คือไอ้ประโยคตรงเนี้ย
อืม
คือ มันไม่ใช่ประโยคที่เป็น positive อะ
<chuckles>
มันหมายถึงว่าอนาคตแบบนั้นนะมึงจะเอาใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างนั้นนะมันดู negative มากกว่า
อยู่นี่ก็ไม่ได้ว่าจะดีนะ กลับบ้านก็แย่เหมือนเดิม
ใช่ๆคือมันก็ไม่ได้ดีแต่ว่ามันเหมือนเป็นก็เป็นจุดที่มึงน่าจะมีโอกาสมากกว่าการกลับไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
มีโอกาสที่จะขวนขวายมากกว่าอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะแบบ เติบโตมีอิทธิพลอะไรก็ตามแต่ขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ยมากกว่าที่มันก็เลยบอกว่าตรงนี้อาจจะเหมาะกว่าอย่างน้อยมันก็สิ่งที่ตัวละครซงจุงกิมันสามารถที่จะสอนเด็กคนนี้ได้อะมันอาจจะไม่ใช่แนวคิดที่ถูกต้องแต่มันสอนจากประสบการณ์ที่มันพบเจอมาอะไรเงี้ยหนังมันเลยเทาๆไงเพราะว่าตัวละครมันก็ไม่ได้ถามว่ามันแย่ไหมมันแย่แต่ถามว่ามันมีจุดที่ดีไหมมันก็มี หมายถึงว่าการที่มันแบบที่มันจะไปถอดเล็บอะเนาะเพราะว่าทำผิด
อืม อ่าอ่า
อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายที่แบบมันถอดเล็บตัวเองออกมาแทนอะมันก็เหมือนมันก็มีวิธีสั่งสอนในแบบชุดความคิดของมันอะไรอย่างเงี้ยว่ามันต้องแบบมันก็ต้องมีบทลงโทษมีอะไรเพราะมันเป็นกฎเราต้องอยู่ภายใต้กฎแต่พอมันดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆอะแล้วเราเริ่มรู้ background ของตัวละครที่ซงจุงกิมันเล่นอะเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเลยเว้ย
อืม
ตรงเนี้ยทั้งหมดมันไม่มีความสุขเลยมันไม่มีใครมีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่มันปูมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วแหละว่า เออตัวละครมันอยากที่จะหนีออกไปจากตรงนี้ทั้งตัวเด็กด้วยอะไรที่มันอยากจะเก็บตังค์เนาะแล้วก็ไป
อืม
เที่ยวไปอะไรของมันอะหรือว่าแบบเออตอนสุดท้ายที่ซงจุงกิมันเลือกอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพราะมันก็กลายเป็นว่าที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของพวกมันอะมันไม่ใช่ที่ที่แบบจะมีความสุขได้จริงๆอะไรเงี้ยเออ
เขารู้สึกว่าตัวละครซงจุงกิมันคือคนที่สิ้นหวังไปแล้วอะแต่แม่งยังตายไม่ได้อะด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่ว่าจะแบบว่าคือรู้สึกว่าเหมือนมันติดเรื่องหนี้บุญคุณกับไอ้ตัวลุงหัวหน้าแก๊งที่แบบตกปลาแล้วเกี่ยวมันขึ้นมาจากน้ำอะตอนนั้น
อืมอืม
เออก็รู้สึกว่าแบบมันก็เลยยังก็เลยมีชีวิตอยู่ไงก่อนพอกับเหมือนมันมีเรื่องแบบเด็กนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าก็ให้มันจบแค่นี้แล้วกันอะไรเงี้ยก็เหมือนกับสิ้นหวังมันคือคนที่ไม่มีหวังอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะแล้วอันนี้มันก็คือมีเหตุให้มันไม่จำเป็นต้องมีชีวิตแล้วก็เลยเอองั้นก็ทำเถอะอะไรเงี้ยอืมแต่ก็นั่นแหละ มันวิธีแก้ปัญหาเนาะในเรื่องอะบางทีมันก็เลือกวิธีที่มันนำพาไปสู่ความ เรียกอะไรอ่ะมันนำพาไปสู่จุดที่มันแย่กว่า
ใช่ใช่
เออก็ด้วยความแบบครอบครัวนะเออแต่เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงของเกาหลีอยู่นะเพราะว่าเกาหลีเองเขาก็มีปัญหาเรื่องเนี้ยแหละเด็กวัยรุ่นที่แบบเออมีปัญหาเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะตอนที่ดูเนาะตอนที่แบบดูไปอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งไว้ที่เรารู้สึกแบบไอ้เหี้ยเรื่องนี้แม่งเหมือนหนังจีนเรื่องหนึ่งที่เคยดูเลยเออหมายถึงว่าพอมันพูดเรื่องปัญหาวัยรุ่นปัญหาครอบครัวอะไรเงี้ยนี่จะแอบคิดถึงเรื่อง Better Day
อ๋ออืมอืมแต่ว่า Better Day ดูสดใสกว่า
ใช่ใช่ Better Day มันไม่ใช่ film noir เว้ยรูปแบบวิธีการเล่ามันคนละแบบ
เออ จริงๆ Better Day เพราะว่ามันเหมือนหนังรักแต่มันเป็นรักแบบเหมือนดูเรื่อง Memory of Matsuko อะไรแบบนั้นอะ จุดจบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ว่าก็รักแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้มันไม่ได้แบบเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องคนสิ้นหวังหลายๆคนมาอยู่ด้วยกัน
อืม อื
<laughs> พยายามจะดิ้นรนเพื่อจะมีชีวิตอะเพื่อที่จะมีหวังอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนดิ้นผิดทิศผิดทางไปหน่อยก็เลยอาจจะพากันลงเหวได้
ม อ๋อไอ้นี่ไงหมายถึงว่าในตอนที่เราดูไปใช่ปะเรารู้สึกว่าเราอะแอบรู้สึกว่าไอ้เส้นความสัมพันธ์ระหว่างตัวเอกที่เป็นเด็กอะกับไอ้น้องสาวมันอะ
อืมอืม
เออมันดูแบบไอ้นี่อะมันดูแบบเรียกว่าอะไรมันดูแบบเอ๊ะมี something
<laughs>
<laughs> ใช่คือมันดูมี something มากอะอืม
ก็คิดว่าก็คิดว่ามันน่าจะรักน้องสาวมันนั่นแหละเออ
มันน่าจะไม่ได้รักในความเป็นน้องสาวอะเพราะมันไม่ใช่น้องสาวแท้ๆอะ
เออใช่ใช่มันไม่ได้รักในความเป็นน้องสาว
เออใช้คำว่าอะไร
มันมองน้องเป็นผู้หญิง
เออมองมันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มันแบบ
อืมใช่
เออ ตัวน้องมันก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันแหละสองคนเนี้ยมันแค่แสดงออกแบบไอ้นี่ไปหน่อย
มันแบบแสดงออกแบบมันเหมือนคนที่มันไม่อยากยอมรับว่าตัวเองรู้สึกอ่ะ
อืม
เออสองคนอะแล้วมันก็เลยแบบนั่นแหละอย่างที่เห็นแบบตีกันทะเลาะกันกวนส้นตีนใส่กันอะไรเงี้ย
เออมันก็เลยจะเป็น feel แบบเออมันจะมันแป๊บๆมันก็จะแบบใส่นัวกันแล้วแป๊บๆมันก็จะแบบดีกันซื้อยามาให้เป็นห่วงกินข้าวอะไรไม่รู้ของมันอ่ะเออ
เออ ใช่ อืม มันแบบ นะก็วัยรุ่นแหละ
เอออันนี้แหละที่ทำให้คิดถึง Better Day แอบรู้สึกว่าเออมันไอ้คู่นี้มันจะไปถึงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
<chuckles> สุดท้ายไปด้วยกันอย่างที่บอกว่าแบบอาจจะมีติดใจว่ามันยังสุดได้มากกว่านี้นะอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าถ้าสุดกว่านี้มันอาจจะหนักไปอันนี้ก็หนักแล้วแต่นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรว่าก็อย่างที่บอกว่าเออ มันอาจจะแบบติดใจเรื่องการแบบตัดสินใจของตัวละครอะนะแต่เรื่องมันก็คือแบบนั้นแหละก็คือคนที่มันแบบว่ามันจนตรอกอ่ะมันไม่รู้มันจะยังไงแล้วอะไรการตัดสินใจแม่งจะแปลกๆเลย
อื
<chuckles>
ม
ใช่มันจะไม่ได้ตัดสินใจด้วยสติที่ครบถ้วนอะมันจะเป็นการตัดสินใจด้วยแบบอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเรื่องรอบตัวหรือบางทีก็แค่ช่างแม่งแล้วก็เลือกไปสักทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่ติดแหละว่าพอเข้าใจได้ว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจแบบนี้
ส่วนนี้อ่ะไม่ติดนี่ไม่ติดเลยเลยหนังเรื่องเนี้ยดีละชอบนี่คือคิดว่าแบบถ้าเรื่องมันไปไกลกว่านี้ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นหนังตำนานอีกเรื่องหนึ่งที่ดูครั้งเดียวพอ <laughs> ไม่ดูซ้ำดีกว่า
จริงจริง จริง มันอาจจะแบบโอ้โหแบบจบ แบบโอบอยเนี่ยจบแบบคนดูแม่งอ้าปากค้างเลยอะไรอย่างเงี้ย